สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมีมาร์คนะครับผมก็ วันนี้อยู่ใน ฟาร์ม วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อาหารลดต้นทุนครับผม ก็ ตอนนี้มามีเป็ดอยู่ทั้งหมดห้าสิบหกตัวครับผมแล้วก็รวมกับมะลาด เอ่อหนึ่งตัวสองตัว สามตัว สามตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็สรุปคือมีเป็ดทั้งหมด หกสิบตัว ครับผมแล้วก็จะมีพวกตระกูลซิลกี้ที่อยู่ข้างใน แล้วเป็นไก่ดำ แล้วก็จะเป็นไก่ต๊อกฝั่งนู้น ครับผมวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารลดต้นทุนว่า เริ่มต้นเลยมาร์คเลี้ยงแบบไหนแล้วก็มาลดต้นทุนยังไง แล้วก็จะลดต้นทุนอีกละรอบหนึ่ง ครับผม ป่ะก่อนอื่นเดี๋ยวมาพาไปดูอาหารก่อน มีไก่ไข่นะไก่ไข่หาที่ไข่ไก่ไข่มาร์คปล่อยแบบอิสระนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วย บาร์กี้ เป็นซิลกี้ผสมกับบราม่าตัวนี้เป็นบราม่า อันนี้เป็นบาร์กี้ ห้าตัว ไปเดี๋ยวไปดูอาหารกันก่อนครับ ครับนี่ก็เป็นอาหารที่มาร์คเลี้ยง ประจำครับเอาเท้าความก่อนว่าเมื่อก่อนนี้มาร์คเลี้ยงเป็นไก่ไข่ อาจะใช้อาหารสำเร็จรูป อยู่ที่ตกเดือนละสองลูกนิดๆครับผมถ้าเฉลี่ยเป็นเงินก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือน แล้ว ไก่มาร์ค ได้ทยอยขายไปบ้างแล้วก็ทำกินไปบ้าง ตอนนี้ก็เหลือไก่สิบตัว แล้วมาก็หันมาทางเลี้ยงเป็ดครับผม เพิ่งจะรู้ว่าเป็ดกินเก่งมากๆครับผม ก็รอบแรกเลยคือลองเลี้ยงเป็นอาหารเพียวๆนะครับ ตกที่เดือนละสามถุงนิดๆถุงละสี่ร้อยห้าสิบบาท สามถุงก็เป็นเงิน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มาร์คก็เลยมาหาวิธีลดต้นทุนก็เลย ตอนนี้ตัวอาหารเหลือแค่เดือนละสองถุง สองถุงนี้ไม่พออยู่ประมาณ สองสาม วัน คือถุงที่สามใช้อีกประมาณโลโลนิดๆครับ ก็นี่คือถุงที่สามที่มาร์คเปิดเพิ่งจะเปิดใช้เมื่อเช้า เพิ่งตักไปถ้วยเดียวเห็นไหม ก็จะเป็นอาหารเป็ด แล้วก็มีเปียน อ่าบ้านมาร์คเรียกว่าเปียนนะครับเป็นปลายข้าวนี่แหละครับ เป็นปลายข้าว อันนี้กิโลละสิบบาท มาจะซื้อทีละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบวัน ก็จะให้วันหนึ่งโลหนึ่งบ้าง บางทีก็ไม่ถึงโลบ้างก็แล้วแต่จะตักครับ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบกับอันนี้หนึ่งร้อย แล้วก็ ลำเป็นลำหยาบครับ อันนี้อีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่คือเต็มถุงนะฮะ ถุงละหนึ่งร้อยเลยอยู่ที่ประมาณยี่สิบโล กิโลละห้าบาทหรืออะไรนี่แหละ อันนี้กิโลละสิบบาท ตอนนี้เฉลี่ยแล้ว มาร์คใช้จ่ายอยู่ที่เดือนละ เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีหยวกกล้วย อ่า มีหยวกกล้วยเป็นตัวเสริมที่ทำให้เยอะขึ้น แล้วก็ ยอดรวมก็ประมาณพันสองนิดๆ อ่า ก็ ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมเหมือนประมาณว่าไม่ต้องใช้ อาหารอีกลูกหนึ่ง คืออีกลูกหนึ่งคือไม่ต้องจ่ายไปเลย เพราะปกติมาร์คเคยใช้สามลูก ตอนนี้เหลือสองลูก แล้วมาร์คจะพยายามลดลงไปอีก โดยการลดอาหารแต่ยังเพิ่มโปรตีน ก็มีคนแนะนำให้ไปหาแหนแดง นี่ครับ อันนี้เป็นแหน แต่แหนหายากมาก น้ำเริ่มแห้ง อันนี้ ไปหามาชั่วโมงกว่าๆ มีใบมงใบไม้มั่ง ก็จะลองดูว่าเป็ดเขาจะชอบหรือเปล่า เพราะว่ามาร์คไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็ดจะกินหรือเปล่า สำหรับแหนแดงในมื้อกลางวัน ไอ้พวกเนี้ยคือกินอยู่แล้ว ตอนแรกให้อาหารเพียวๆ ย้ายมาใส่พวกนี้ด้วย แล้วก็ใส่ต้นกล้วยด้วย ก็กินแต่น้อย แต่ เลี้ยง ตอนนี้เลี้ยงมาประมาณสี่เดือนก็กินปกติแล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะลองมาเพิ่มตัวนี้ดู เพราะว่ามันมีโปรตีนเยอะ แต่หายากแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะกินหรือเปล่า ความรู้สึกเหมือนวันนี้เป็ดมันจะร้อง ตลอดเวลา เหมือนกับว่ามันกินไม่อิ่ม ก็ เดี๋ยวลองดู ไปอยู่นู่นหมดเลย character ของเป็ดครับ เราถือกระถางมา มันก็จะตามมาอยู่แล้ว โอเค ผลลัพธ์คือกินนะครับ กินกันใหญ่เลย โอ้ ชอบกันใหญ่เลยครับ ต้อง ต้องกระจายให้หน่อย เพราะว่าไม่ทางนั้น เดี๋ยวข้างหลังไม่ได้ โหหนึ่งกระถางแป๊บเดียวจะหมดแล้ว โอเคแปลว่าแหนแดงเป็ดกินครับ ครั้งแรกก็กินเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ อาหารลดต้นทุน ครับผมต่อไปมาก็จะ เบาเรื่องค่าอาหาร ลงแล้วมาก็ใช้ ใช้การหาแหนแดง ให้กินแทน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้มาด้วยการหาคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงเป็ดไก่ ครับผม